มาเด้อทุกคนกินกุ้งแช่น้ำปลาเห็นบ่จานเยอะๆนี่นะยังเขิงนึงอืมเฮ็ดเองมันผักกาดนากินกุ้งแช่น้ำปลากับผักกาดนานี่แม่เข้าเข้ากันแซ่บกุ้งเผาตัวเยอะๆใส่หอมๆมีสองแจ่วเด้ออันเป็นวาซาบิเดี๋ยวสิลองจำวาซาบิอืมแซ่บแซ่บแฮงอันนี้ซีฟู้ดอันนี้ก็เฮ็ดเองบดเองเนาะบ่ได้ใส่ปลาแดกตัวเนื้อตัวแน่นสดแฮงอืมแซ่บมาเด้อกินเดียวอืมจานเยอะๆอันนี้เนาะกินคนเดียวเลยใส่กับมังมาละเผ็ดอืมผักนะซื้อมาจากตลาดมาฮอดแช่เกลือก่อนแช่น้ำเกลือเอาไว้แล้วจึงมาล้างสะอาดมากินอืมแซ่บอันนี้เต็มจานเลยแหละเนี่ยกินเลยเนี่ยกินลงเครื่องหลายเลยเนี่ย อืม หัวมัน บ่ความเยอะ ถ้าเราซื้อกุ้งถึงมันตัวสดแน่นแน่นดีก็แซ่บเลยนะ
แยกโลโก้
สิลองเอาน้ำมันแช่กุ้งหั้นเนาะมาใส่เบิ่งมันสิเข้ากันบ่ อืม มันก็เข้าเลย บ่กล้าจำหลายเลย อืม มันแห้ง หัวหัวกุ้งโคตรมัน กินโดยที่บ่ต้องจ้ำแจ่วก็แซ่บ โคตรแซ่บเลย เพราะว่ามันสด ถ้ากุ้งสดแล้วมันแซ่บ อืม บ่ว่าสิกินหมดบ่เนี่ย คนเดียว อันนี้ถาดบักใหญ่ๆนะหมดละ จบพอดีสำหรับคลิปนี้นะเพราะว่ากินบ่ไหวแล้วเพราะกินคนเดียว